สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูฝนอีกครั้งในหัวข้อรายวิชาปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษค่ะ ในโครงการการส่งเสริมความรู้ภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษากศน.อำเภอโนนไทย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษเบื้องต้น ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องยากที่จะสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูว่า มันยากจริงอย่างที่เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า สำหรับจุดประสงค์ที่คุณครูทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพื่อให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วก็มีทักษะในการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษของเราเนี่ยที่จะต้องรู้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ หัวข้อแรกก็คือการทักทายตามกาลเวลาในภาษาอังกฤษนั่นเอง ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะแบ่งการทักทายออกเป็น 3 ช่วงเวลานะคะ เวลาแรกก็คือช่วงเช้านั่นเอง ช่วงเช้าภาษาอังกฤษพูดว่า good morning ค่ะ แล้วก็ช่วงกลางวันใช้คำว่า good afternoon และช่วงเย็นก็คือ good evening นะคะสำหรับ คำว่า good night นะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่ใช้ทักทายในตอนกลางคืนหรือว่าตอนดึกนะคะ เขาจะใช้เป็นการบอกว่า ให้นอนหลับฝันดีนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการสนทนากันนะคะ
Good morning อัตพล
Good morning ปริญญา
Good afternoon อัตพล
Good afternoon ปริญญา
Good evening อัตพล
Good evening ปริญญา Hi.
เรื่องที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องการใช้คำนำหน้าค่ะ ในการทักทายคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน หรือว่าไม่ค่อยได้พบกันนะคะ แล้วก็ไม่มีความสนิทสนม จะต้องใช้คำนำหน้าก่อนที่จะเรียกชื่อเขานะคะ อย่างเช่น เวลาในภาษาไทยเนี่ยก็จะมีคำว่านาย นาง หรือว่านางสาวนะคะ ในภาษาอังกฤษก็คืออันแรกนะคะ Mrs. แปลว่า นางค่ะ นางก็จะใช้กับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะคำที่สองก็คือคำว่า Miss ค่ะคำนี้นะคะจะใช้กับผู้หญิงที่เรายังไม่แน่ใจว่าเขาแต่งงานหรือยัง ก็จะใช้เป็นคำว่า Miss หรือแปลว่านางสาวค่ะ คำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า Mister นะคะ แปลว่านายนั่นเองคำนี้ก็จะใช้กับผู้ชายนะคะ
ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างการสนทนากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Good morning, Mr. Attapon.
Good morning, Mrs. เพนสี
Mr. Attapon, this is Miss Parinya. Miss Parinya, this is Mr. Attapon.
Morning, Mr. อัตพล
Good morning, Miss ปริญญา
How do you do?
How do you do?
ต่อไปมาดูหัวข้อคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับร่างกายเราค่ะ คำแรกนะคะ head แปลว่าศีรษะค่ะ คำที่สอง neck แปลว่าคอค่ะ คำที่สาม shoulder แปลว่าหัวไหล่ คำที่สี่ arm แปลว่าแขน คำที่ห้า elbow แปลว่าข้อศอก คำที่หก waist แปลว่าเอว คำที่เจ็ด hip แปลว่าสะโพก คำที่แปด bottom แปลว่าก้น คำที่เก้า knee แปลว่าหัวเข่า คำที่10 leg แปลว่าขา คำที่11 ankle แปลว่าข้อเท้า และคำสุดท้ายนะคะ foot แปลว่าเท้าค่ะ เมื่อกี้เราดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับร่างกายทั้งตัวเราไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดบนใบหน้ากันดีกว่าค่ะว่า ตา หู อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันแรกเลย hair แปลว่าผมค่ะ คำที่สอง eyebrow แปลว่าคิ้วค่ะ อันที่สาม ear แปลว่า หู คำที่สี่ nose แปลว่า จมูก คำที่ห้า eye แปลว่า ตา คำที่หก mouth แปลว่า ปาก คำที่เจ็ด cheek แปลว่า แก้ม คำที่แปด chin แปลว่า คาง และคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่า neck แปลว่า คอค่ะ
Soon! Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
สำหรับคำศัพท์ในหมวดต่อไปก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสีนั่นเอง ถ้าเราอยากรู้ว่าสีแต่ละสีเนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูฝนจะสอนให้ฟังนะคะ อันแรกสีดำ black อันที่สองสีแดง red อันที่สามสีชมพู pink อันที่สี่สีม่วง purple purple เนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองคำนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า violet อีกคำหนึ่งนะคะ ทั้งสองสีนี้เนี่ยจะมีการเรียกที่ต่างกันเนื่องจากแกมสีนั่นเอง คำต่อไป blue สีฟ้าค่ะ แล้วก็อันต่อไปสีขาวนะคะ white สีน้ำตาล brown สีเหลือง yellow สีส้ม orange และอันสุดท้ายสีเขียว green ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการสนทนากันนะคะ
What is your favorite color?
My favorite color is red.
My favorite color is blue.
หมวดถัดไปนะคะก็จะเป็นคำศัพท์ในหมวดครอบครัวค่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะคะว่า ปู่ย่าตายาย พี่น้องเราเรียกในภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะคำแรกเลย grandfather แปลว่า ปู่หรือตาค่ะคำที่สอง grandmother ย่าหรือยายคำที่สาม father แปลว่า พ่อนะคะคำที่สี่ mother แปลว่า แม่ คำที่ห้า uncle แปลว่าลุง หรือน้านะคะ คำที่หก aunt แปลว่าป้า นะคะ คำที่เจ็ด sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวค่ะ คำที่แปด brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายค่ะ คำที่เก้า daughter แปลว่าลูกสาว คำที่10 son แปลว่าลูกชาย หัวข้อถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องสัญลักษณ์ค่ะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างนะคะ เวลาเดินทางหรือว่าเดินข้ามถนนต่างๆเนี่ยก็จะมีป้ายเตือนอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวครูพาไปดูสัญลักษณ์เบื้องต้นคร่าวๆนะคะว่าแต่ละอันในภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าอะไร อันแรกนะคะ turn right แปลว่าเลี้ยวขวาค่ะ อันที่สองถ้าหากว่าใครเคยเดินทางไปสนามบินก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้บ่อยๆนะคะ เรียกว่า airport แปลว่าสนามบินค่ะ อันที่สามอันนี้เวลาที่เราขับรถเนี่ยก็จะเห็นบ่อยๆนะคะ เป็นคำว่า no U-turn แปลว่าห้ามกลับรถนั่นเองคำที่สี่นะคะ อาจจะเห็นบ้างในตอนที่เราขับรถเข้าห้างนะคะ ก็อ่านว่า no entry แปลว่าห้ามเข้านะคะ คำที่ห้า stop and yield นะคะคำนี้เนี่ยเราก็จะเห็นบนท้องถนนเหมือนกัน ก็แปลว่าให้หยุดและให้ไปก่อนนะคะ คำต่อไป คำนี้ยิ่งเห็นบ่อยเลยเวลาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เขาก็จะมีเครื่องหมายห้ามแบบนี้ นั่นก็คือเครื่องหมาย no smoking หรือว่าห้ามสูบบุหรี่นั่นเองนะคะ และเครื่องหมายอันสุดท้ายนะคะ ก็คือเครื่องหมาย no parking นะคะ ที่แปลว่าห้ามจอดรถนั่นเอง เราอาจจะเห็นบ่อยๆนะคะ ที่เวลาติดอยู่ตามข้างถนนหรือว่าอยู่ในห้างสรรพสินค้านั่นเอง หมวดถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอาชีพนั่นเอง ทุกคนมีอาชีพนะคะ ถึงแม้ว่าจะว่างงานเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกว่าว่างงานนะคะ เขาก็จะมีชื่อเรียกของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอาชีพเบื้องต้นเนี่ยที่ทุกคนพอจะรู้จักหรือว่าได้ยินชื่อมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะคำแรกเลย doctor หมอ คำที่สอง engineer วิศวกร คำที่สาม scientist นักวิทยาศาสตร์ teacher ครู steward บริกรบนเครื่องบิน คำนี้นะคะ หลายคนอาจจะอ่านว่า steward นะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ ต้องอ่านว่า steward นะคะคำถัดไป กัปตัน หรือในภาษาไทยก็เรียกว่ากัปตันเหมือนกัน ต่อไปนะคะ singer นักร้องค่ะ อันถัดไปนะคะ nurse แปลว่าพยาบาลค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือ chef หรือพ่อครัวทำอาหารนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการสนทนากันนะคะ
Good morning.
Good morning.
What is your name?
My name is Tong.
How do you do?
How do you do?
Where do you come from?
I come from Thailand.
How are you?
I am 26 year old.
What is your job?
I am a teacher.
What is your favorite food?
I like to eat mango.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Goodbye.
Goodbye.
สุดท้ายนี้ครูเป็นสีฝากนักศึกษากศน.อำเภอโนนไทย เข้าไปกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอสื่อการสอน Basic English กันด้วยนะคะ Goodbye.